สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ ESAN LMI-Station ตอนที่ สี่สิบเอ็ด อี พี นี้ศูนย์บริหารข้อมูลตลาดแรงงานภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ขอนำเสนอบทวิเคราะห์เศรษฐกิจอีสานไตรมาสที่ หนึ่ง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การบริโภคภาคเอกชนหดตัว เนื่องจากโครงการ Easy e-Receipt ที่หมดลง และการบริโภคสินค้าคงทน ลดลงอย่างต่อเนื่อง การลงทุนภาคเอกชนหดตัว เนื่องจากการขออนุญาตก่อสร้างน้อยลง การท่องเที่ยวเริ่มเห็นสัญญาณชะลอตัว หลังจากสิ้นสุดฤดูการท่องเที่ยว อัตราการว่างงานสูงขึ้นอีกครั้ง โดยเฉพาะในแรงงานอายุน้อย ซึ่งสะท้อนถึงปัญหาของแรงงานจบใหม่ที่มีโอกาสได้งานทำยากกว่าแรงงานที่มีประสบการณ์ ผลสำรวจทักษะของว่าที่แรงงานใหม่ในอีสาน ซึ่งเก็บข้อมูลระหว่างวันที่ สิบห้าถึงยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีผู้ตอบแบบสำรวจจำนวน เก้าร้อยสามสิบเอ็ด คน ข้อมูลที่ได้จากแบบสำรวจสะท้อนให้เห็นว่าในทักษะพื้นฐานและทักษะด้าน soft skill เป็นสิ่งที่แรงงานมีความพร้อมและเป็นจุดแข็งในการเข้าสู่ตลาดแรงงานได้ แต่เห็นความน่ากังวลในด้านทักษะทางภาษา รวมถึงทักษะเฉพาะทางในกลุ่มงานที่สามารถถูกทดแทนด้วย เอ ไอ ได้ยาก เช่น งานด้านวิทยาศาสตร์ งานแผนกลยุทธ์ รวมถึงงานที่ปรึกษาธุรกิจ ที่แรงงานส่วนใหญ่ยังมีการสะท้อน skill mismatch อยู่มาก ซึ่งอาจกระทบกับการจ้างงานของแรงงาน นอกจากนี้ทักษะเฉพาะทางที่แรงงานมีความถนัด เช่น กลุ่มงานบัญชี หรือกลุ่มงานบริการลูกค้า อาจถูกทดแทนจาก เอ ไอ ในช่วงเวลาอันสั้น ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญที่ควรมีการ upskill และ reskill ของแรงงานเป็นอย่างยิ่ง ขอบคุณข้อมูลดีๆ จาก Facebook อีสาน Insight ของคณะเศรษฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น และขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้า สวัสดีค่ะ